แฟนคลับทั้งประเทศรอลุ้น ลุ้นอะไรกันนั้น ลุ้นเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นประกาศขายที่ที่หม่องใด ทุกคนก็ยังสงสัยเอะใจและก็รอติดตามวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ประกาศขายที่ดินอย่างเป็นทางการที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร วันที่ 28 พฤษภาคมนี้มีผืนไหนบ้างรอชมคลิป เพราะผมไปจัดคอนเสิร์ตเพื่อการกุศลให้กับชาวเลิงนกทา จะแวะไปถ่ายคลิปณยโสธร ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะไปจัดคอนเสิร์ตในงานบุญบั้งไฟทางยโสธรค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมฟรี แล้วทีนี้เพิ่นกะจะเข้าไปถ่ายคลิป จะไปเว้าเลยว่าผืนใดที่เป็นชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครอบครองอยู่ ทุกคนกะพากันคอมเมนต์ลุ้นกันสนั่นหวั่นไหวว่าผืนใดหม่องใด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดการอย่างจริงจังเอาแท้ว่าซั่นพี่น้อง เหตุมันเกิดจากที่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะขออนุญาตลูกมางานวันเกิดปีละหนึ่งครั้งในงานวันเกิดวันสำคัญของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 9 ที่ 10 มิถุนายนที่จะถึงนี้เนาะ แต่ทีนี้เป็นหยังเพิ่นคือบ่ได้จัดตรงกับวันเกิดเพิ่นวันที่ 12 เพราะว่าเพิ่นก็บอกเหตุผลแล้ว เพิ่นจะไปเมืองนอก เพิ่นมีงาน เพิ่นต้องเดินทาง เพิ่นต้องเตรียมตัวเดินทาง แม่นบ่ล่ะคะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็จะขออนุญาตลูกมาก่อน แล้วทีนี้จะขอทางโรงเรียนด้วยมีปัญหาอะไรไหม แต่ส่วนมากคันเด็กอนุบาลเขาก็จะขอลาได้แค่มื้อสองมื้อ แต่ทีนี้มันขัดข้อง ทางคุณแม่บ่ให้ไป ให้ไปแค่เสาร์อาทิตย์ ลูกหยุดเรียนเท่านั้น หรือลูกปิดเทอมเท่านั้น เพราะว่าแพรวพราวแสงทองออกมาเว้าอยู่ว่าไม่เคยกีดกันคุณพ่อนะคะ คุณพ่อมาหาลูกได้ตลอด ถ้ามีงานใกล้แถวทางกรุงเทพปทุมธานีที่อยู่ใกล้ลูกก็มาหาลูกได้ เสาร์อาทิตย์ก็มารับลูกไปเล่นไปเที่ยวได้ วันปิดเทอมก็มารับลูกไปอยู่ได้ แต่ในขณะที่ลูกเปิดเทอมแล้ว ลูกไปโรงเรียน ไม่สามารถเอาลูกไปได้ ไม่อยากให้ลูกหยุดเรียน ก็ได้พูดอย่างชัดเจนด้วย แล้วแพรวพราวก็มีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวตัวเองเลย แล้วมีคนเข้าไปคอมเมนต์ต่อว่า แพรวพราวก็ได้บอกอยู่ว่า นี่เป็นพื้นที่ของแพรวพราวนะ จะคอมเมนต์อะไรก็ระวังด้วย อย่าดราม่ากันนะคะ อะไรประมาณนี้ เพราะได้พูดชัดเจนแล้วว่า อยู่กับปัจจุบัน โฟกัสความสุขเท่านั้น อย่ามาดราม่า อย่ามาอะไรนะ เพราะพูดไปชัดแล้ว พูดชัดเจนแล้วว่าไม่เคยกีดกันพ่อของลูกให้มาหาลูก นี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็บ่ยอม ลาวบ่ได้ลูกลาวมาเนาะ จากที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ลาวก็ว่าอยากให้ลูกมาแหม ปีละเทื่องานสำคัญแหม อยากให้ลูกมาอยู่ อยากให้คนสำคัญของเจ้าของที่รักที่สุดในชีวิตเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อ คือลูกทั้งสอง คือนาริตะโตเกียวจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็อยากได้ลูกเพิ่นมาอยู่ในงานสำคัญ งานวันเกิดของเพิ่นที่เพิ่นจัดขึ้น มีทุกคนแฟนคลับศิลปินเหล่าเพื่อนพ้องน้องคนในค่ายเนาะ มากันครบหน้าครบตา ก็อยากให้ลูกมาอยู่ในจุดๆนั้น อยากให้น้องนาริตะโตเกียวมาอยู่ในจุดๆนั้นค่ะพี่น้อง แล้วทีนี้มันก็บ่เป็นไปตามที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประสงค์ ต้องการว่าให้ลูกมาอยู่ เพิ่นก็เลยออกมาโพสต์ประกาศขายบ้านอยู่เลิงนกทา เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่มีเรื่องกันปีก่อน เพิ่นก็ได้ประกาศอยู่ว่าบ้านหลังนี้สิบ่ขายบ่หยัง สมบัติอยู่นี่สิเอาไว้ให้ลูกเท่านั้น บาดทีนี้แฟนคลับก็ทัวร์มาลงทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกว่ากลับลำ เว้าบ่เป็นคำเว้า บ่เป็นลูกผู้ชายอีกเด้ บาดนี้ดราม่าไปทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีก เพราะว่าลาวบอกว่าบ้านหลังเก่าของผมมันอยู่ในป่าก็จริง แต่ว่าถ้าบ่มีคนซื้อ ธนาคารเขาก็รับไว้ เพราะสิ่งก่อสร้างมูลค่า 50 ล้านอัพ และส่งให้ธนาคารประเมินรอเรียบร้อยแล้วว่าซั่น ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร เพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็มาเว้าเรื่องความฝันบาดนี้ เมื่อคืนฝันว่าละครเรื่องหนึ่งเมื่ออดีตกาลรู้ว่าตนจะเลิกกับสามี รีบโอนเงินจากบริษัทส่วนกลางทันที โอนออกมูลค่าหลายหลักร้อยล้านอัพ เพราะสามีไม่ได้อยู่ในชื่อหุ้นส่วนบริษัท เพราะเขาไว้ใจให้จัดการเงินทั้งหมด โดยที่ไม่มีชื่อเขา เสียดายตื่นนอนก่อน เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะพี่น้อง แล้วทีนี้ทัวร์ก็ไปลงทางแพรวพราวแสงทองนั่นแหละ แล้วแพรวพราวแสงทองก็ได้ออกมาไลฟ์สดอยู่ว่าบ่เคยกีดกัน แต่ทุกคนก็ยังทัวร์ก็ยังลง แพรวพราวแสงทองก็บ่ได้เว้าอิหยังต่อจากนั้น ก็มีแต่อัปเดตงาน อัปเดตพาลูกไปเที่ยวแหน่ พาลูกไปเที่ยว แล้วก็มีน้องซันอยู่ในนั้นด้วย ทัวร์ก็ไปลงทางน้องซันอีก ทัวร์ก็บ่เห็นด้วยว่ามันทำยังไงมันก็ไม่เหมือนพ่อแท้ๆเขาหรอก อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดราม่งดราม่าไป แต่แพรวพราวแสงทองก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไร เพราะว่าได้พูดในไลฟ์จบแล้ว ประเด็นเรื่องลูกนะ ไม่ได้กีดกันนะ ก็ตอนนี้ก็โฟกัสอยู่กับลูก ก็พาลูกไปปฐมนิเทศ พานาริตะโตเกียวไปปฐมนิเทศที่โรงเรียนใหม่ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ แล้วทีนี้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหว แต่ทาง โรงงานแคบหมู พี่หนุ่มค่ะ พี่หนุ่มเพิ่นก็มีการเคลื่อนไหวบาดนี้พี่น้อง เพิ่นก็มีการเคลื่อนไหวออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ เรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะประกาศขายบ้าน เพิ่นก็ได้โพสต์ว่า โลกใบนี้ไม่มีของใครมาตั้งแต่เกิดหรอกนะ เพราะมันเปลี่ยนมือมาตลอด ฉะนั้นมึงตั้งใจฟังนะ ใบโฉนดเป็นชื่อใครก็คนนั้นแหละที่เป็นเจ้าของ ชื่อเป็นชื่อของฐิติวุฒิ วารุณ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ บ่แม่นชื่ออาทิตย์หรือก้องวายุนะ จบบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่ง เพิ่นได้โพสต์ว่า สิเถียงเอาชนะเฮ็ดหยัง ในเมื่อใบมันครบองค์ประกอบ แล้วเจ้าหน้าที่รับทราบ เจ้าโตรับทราบ พยานก็มีลายเซ็นครบแล้ว มึงสิเถียงเอาโลดติ ปานเพิ่นเป็นเจ้าของเนาะ กูงึดหลาย ตื่น บางคน FC เพิ่นก็ไปเถียงซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนก็ต่างเถียงกันไปกันมา เข้าใจอยู่ว่าเพิ่นกะ ทางแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ฮักทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่นบ่ล่ะ เห็นใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทางแพรวพราวแสงทองก็เห็นใจ ทางแฟนคลับเพิ่นก็เห็นใจทางนู้น ต่างคนก็ต่างเห็นใจกัน แล้วทีนี้เรื่องราวมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องบาดนี้ ข้อยก็ยังงงคือกัน ข้อยก็ยังสงสัยคือกัน เพราะว่าข้อยก็บ่ฮู้ในเรื่องเบื้องลึกของเพิ่นนะพี่น้อง ทุกคนแฟนคลับก็สงสัยคือกัน ก็บ่ฮู้ในเบื้องลึกของเพิ่น ว่ามันเป็นของไผกันแน่ หลักๆ ใบโฉนดเพิ่นได้ขายให้กัน ได้เงินได้อิหยังกันบ่ ที่ก่อนหน้านั้นเอื้อยแพรวลาวออกมาเว้าว่า เพิ่นโอนให้ เพราะว่าต้องโอนให้คนอื่น ย้านกันมาเอาที่เอาทางหยังนั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเพิ่นจะเฮ็ดจั่งใด แต่ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้โชว์เอกสารอยู่ว่า ใบโฉนดเป็นชื่อของฐิติวุฒิ วารุณนะ บ้านที่เพิ่นสร้างขึ้นมา 10 ล้านเนาะ หลังใหญ่ๆ น่ะ ที่ล่าสุดที่หลังใหญ่ที่เพิ่นสร้างเพิ่งแล้วน่ะ แล้วเพิ่นก็มีโกดังแล้วก็คาเฟ่ เป็นออฟฟิศ บ่แม่นโกดัง ออฟฟิศหลังบ้านหลังใหญ่ๆ น่ะ ออฟฟิศผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ซื้อกับแม่เทพ สมัยแม่เทพอยู่เนาะ แล้วก็คาเฟ่ ส่วนคาเฟ่ ส่วนหยังจั่งซั้น สิเป็นชื่อของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เบิดบ่ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีสิทธิ์ในนั้น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิขาย หรือว่าสิเข้าธนาคาร หรือเอาเงินออกมาอิหยังก็ตาม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวมีสิทธิ์เบิดบ่จั่งซี้นะพี่น้อง แฟนคลับก็รอติดตาม แล้ววันที่ 28 ก็อย่าพลาด สาวกุ๊กก็จะติดตามในเรื่องนี้คือกัน เพราะว่าหลายคนจะสงสัยแฮงในเรื่องนี้ ก็ติดตามกันยาวๆ ค่ะพี่น้อง เรื่องนี้คือสิจบยากค่ะพี่น้อง โอ้ย ข้อยก็อยากฮู้คือกันว่ามันเป็นจั่งใด ความเป็นจริงมันเป็นจั่งใดเนาะ แฟนคลับทุกคนก็สงสัยคือกันค่ะพี่น้อง ติดตามตอนต่อไป แล้วก็วันที่ 28 พฤษภานี่ก็รอติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ลาวจะถ่ายคลิปหรือว่าลาวจะไลฟ์สด ก็รอไปติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ แต่ว่าในเรื่องการกีดกันพ่อมาหาลูก เพิ่นก็บ่เคยกีดกันจักเทื่อ ก็มาหาได้ ถึงว่าทัวร์สิไปลงเพิ่นในช่วงนี้ เพิ่นก็บ่ได้ออกมาตอบโต้อิหยัง เพิ่นก็อาจจะฮู้แล้วแหละว่าทัวร์ก็ต้องลงอยู่แล้ว แต่เพิ่นในการดูแลของแม่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากเนาะ เฮากะเหมือนว่าเฮากะอันนี้บ่ได้ เฮากะไปเว้าหลายบ่ได้ เฮาก็เป็นคนอื่น เฮาก็เป็นคนนอก เพิ่นเป็นแม่ เพิ่นก็ต้องจัดการในเรื่องนี้ได้ค่ะพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้สาวกุ๊กเขมราฐกะมาอัปเดตข่าวสารไว้เพียงแค่นี้แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ